สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ในกรุงเคียฟที่โครงข่ายไฟฟ้าได้กลายเป็นสมรภูมิแห่งใหม่ท่ามกลางฤดูหนาวอันโหดร้าย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางของสงครามครั้งนี้บ้าง เรามาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ คือต้องบอกว่าสงครามยุคใหม่เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในแนวรบอีกต่อไปแล้ว แต่มันคืบคลานเข้ามาถึงในบ้านของเรา พุ่งเป้าที่หัวใจของชีวิตประจำวันเลย นั่นก็คือไฟฟ้าและความร้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูหนาวที่ทุกอย่างเยือกแข็งแบบนี้ครับ เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากรายงานของ Reuters ครับ ที่ระบุว่ากรุงเคียฟเพิ่งเผชิญกับการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การโจมตีธรรมดา แต่เป็นการผสมผสานกันระหว่างขีปนาวุธ แล้วก็โดรนที่ถูกส่งเข้ามาถล่มพร้อมๆกัน แน่นอนครับว่าผลจากการโจมตีครั้งนี้มันรุนแรงมาก จนทำให้ DTEK ซึ่งเป็นบริษัทพลังงานเอกชนที่ใหญ่ที่สุดของยูเครน ต้องออกมาประกาศภารกิจฟื้นฟูระบบครั้งใหญ่เลยครับ หลังจากที่พวกเขาถูกสถานการณ์บีบให้ต้องตัดไฟฉุกเฉินเป็นวงกว้างทั่วทั้งเมือง คำถามก็คือ ความเสียหายมันรุนแรงแค่ไหน แล้วภารกิจการฟื้นฟูที่ว่าเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนกันแน่ เรามาดูตัวเลขที่น่าสนใจเหล่านี้กันครับ นี่คือตัวเลขแรกที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากครับ ภายในวันเดียวเท่านั้นมีครัวเรือนเกือบ1ล้าน1แสนหลังคาเรือนที่ได้ไฟฟ้ากลับคืนมา ตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นภาพ 2 ด้านเลยนะครับ คือทั้งขนาดความเสียหายที่มันมหาศาล และในขณะเดียวกันก็คือความพยายามอย่างสุดกำลังของทีมงานภาคพื้นดิน แล้วพอเราเจาะลึกลงไปอีก จะเห็นว่าผลกระทบมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตัวเมืองเคียฟนะครับ แต่ยังกระจายออกไปในภูมิภาคโดยรอบอย่างกว้างขวางด้วย ซึ่งนี่เป็นเหมือนหลักฐานที่ชี้ให้เห็นเลยว่า การโจมตีครั้งนี้มันครอบคลุมและมีการวางแผนมาเป็นอย่างดี และนี่คือคำสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนครับคำว่าไฟดับฉุกเฉิน มันคือการตัดไฟแบบทันทีทันใด โดยไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าเลย เป็นมาตรการสุดท้ายเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบไฟฟ้าทั้งระบบมันล่มสลายลง ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างความโกลาหลและความไม่แน่นอนกับชีวิตของผู้คนอย่างมหาศาล การเปรียบเทียบนี้สำคัญมากครับ เพราะมันทำให้เราเห็นว่าการเปลี่ยนจากสถานะฉุกเฉินที่เราคาดเดาอะไรไม่ได้เลย ไปสู่สถานะตามแผนที่อย่างน้อยก็ยังพอมีตารางเวลาให้เตรียมตัวได้เนี่ย แม้มันจะยังไม่ปกติ 100%แต่มันคือก้าวที่สำคัญมากของการฟื้นตัวและสร้างเสถียรภาพให้กลับคืนมา แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะว่าการฟื้นฟูครั้งนี้มีความซับซ้อนซ่อนอยู่ ไม่ใช่ว่าไฟฟ้าจะกลับมาพร้อมกันทั้งเมือง แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นปัจจัยสร้างความแตกต่างนั้น เรามาดูกันต่อครับ แม่น้ำดีนีเปอร์ ที่ไหลผ่ากลางกรุงเคียฟ ปกติแล้วมันก็เป็นแค่เส้นแบ่งทางภูมิศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่ในสถานการณ์นี้เนี่ยมันได้กลายเป็นเส้นแบ่งโชคชะตาของโครงสร้างพื้นฐาน ที่ทำให้การฟื้นตัวของแต่ละฝั่งแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ลองดูข้อมูลในตารางนี้นะครับ จะเห็นภาพชัดเจนเลย ฝั่งขวาหรือฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเนี่ยสามารถกลับเข้าสู่ภาวะการดับไฟตามแผนได้แล้ว ซึ่งหมายความว่าสถานการณ์เริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น แต่ในขณะที่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งตะวันออก ยังคงต้องเผชิญกับการดับไฟฉุกเฉินที่คาดเดาไม่ได้อยู่ ภาพนี้สะท้อนความจริงในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยครับ คือแม้ว่าจะมีความคืบหน้าไปมากแล้ว แต่ความท้าทายที่แท้จริงมันยังคงอยู่ โดยเฉพาะกับประชาชนในพื้นที่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำที่ยังต้องใช้ชีวิตอยู่กับความไม่แน่นอนนี้ต่อไป เอาละครับ ทีนี้เราลองถอยออกมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันบ้าง จากเหตุการณ์เฉพาะจุดในกรุงเคียฟ ไปสู่การวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ทางการทหารในภาพรวมที่กำลังเปลี่ยนให้ไฟฟ้ากลายเป็นสมรภูมิแห่งใหม่ของสงครามครั้งนี้ครับ คำถามสำคัญที่หลายคนน่าจะสงสัยก็คือ ท่ามกลางเป้าหมายทางทหารที่มีอยู่มากมายทำไมโครงข่ายพลังงานถึงกลายเป็นเป้าหมายหลัก มันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังยุทธศาสตร์นี้กันแน่ สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก็คือ การโจมตีเหล่านี้ไม่ใช่เหตุการณ์ที่อยู่ๆก็เกิดขึ้นนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่ยกระดับความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงหลัง และที่น่าสนใจก็คือ มันเกิดขึ้นควบคู่ไปกับความพยายามในการเจรจาสันติภาพที่กำลังดำเนินอยู่ด้วย คำกล่าวนี้สรุปภาพได้ชัดเจนที่สุดเลยครับว่าไฟฟ้าคือเส้นเลือดใหญ่ของชาติ เพราะมันส่งผลกระทบไปถึงทุกอย่างจริง ๆ ตั้งแต่ระบบทำความร้อน น้ำประปา การสื่อสารไปจนถึงโรงพยาบาล เรียกได้ว่าการโจมตีพลังงานก็คือการโจมตีทั้งระบบของประเทศนั่นเอง และนี่คือ 3 เหตุผลหลักเชิงยุทธศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีครับ 1. คือการบั่นทอนทรัพยากรทำให้การซ่อมแซมเป็นไปอย่างยากลำบากและสิ้นเปลือง 2. คือการทดสอบขีดความสามารถและความอดทนของชาติ และ 3 ซึ่งอาจจะโหดร้ายที่สุด ก็คือการใช้ฤดูหนาวเป็นอาวุธ ด้วยการตัดไฟฟ้าและความร้อนออกไปครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสรุปสารจาก DTEK เนี่ยมันเหมือนมี 3 ระดับซ้อนกันอยู่ครับ ชั้นแรกคือการประกาศความสำเร็จที่สามารถกู้ไฟฟ้าให้คนนับล้านได้ แต่ชั้นที่ 2 ก็คือการยอมรับความจริงว่าการฟื้นตัวมันยังไม่เท่าเทียมกัน และชั้นที่ 3 ซึ่งเป็นชั้นที่ลึกสุด ก็คือคำเตือนว่าทั้งระบบยังคงเปราะบาง และความเสี่ยงจากการโจมตีครั้งใหม่ยังคงมีอยู่ตลอดเวลา และเราขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญนี้ให้ได้ขบคิดกันครับว่า ในวันที่ไฟฟ้าถูกใช้เป็นอาวุธสงคราม ใครกันแน่คือผู้ที่ต้องเจ็บปวดที่สุดจากยุทธศาสตร์ของสงครามยุคใหม่นี้ ขอบคุณที่ติดตามครับ ถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกดติดตามพวกเรานะครับ สวัสดีครับ